สวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดตัวโมเดลใหม่ล่าสุดไปกันแบบสดๆร้อนๆเลยจากทาง Yamaha Motor ฝั่งยุโรป เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าโมเดลนี้เป็นโมเดลที่ผมชื่นชอบมาก เป็นสปอร์ตสกูตเตอร์ที่ตัวผมเองได้มีโอกาสทดสอบมาหลายๆ gen หลายๆ รุ่นนะครับมาถึงวันนี้นะครับทาง Yamaha ยุโรปเปิดตัว New Yamaha Tmax Tech Max สองพันยี่สิบห้า โมเดลนี้ gen นี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างแรกเลยนะครับนั่นคือ fairing ด้านหน้ามีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตัวไฟหน้าที่เป็นแบบไฟหน้าคู่มีการ built in ตัว Daytime Running Light เนี่ยเข้ามาให้ทำให้มันมีความหรูหราความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เส้นสายต่างๆนะครับจะมีการปรับมาจากตัวโฉมก่อนหน้านี้ที่มีความโฉบเฉี่ยวมีความแหลมคมนะครับหน้านี้โฉมนี้นะครับจะมีความมนมนกลมๆมากยิ่งขึ้น จะไม่เหมือนจากตัวก่อนหน้านี้ แต่ส่วนตัวเนี่ยจะรู้สึกถึงความแปลกสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่รถโมเดลใหม่เปิดมามันคงจะยังไม่คุ้นตานะหรือว่าไม่คุ้นชินกันมากนะครับก็จะรู้สึกแปลกๆ หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่สวย แต่จะค่อนข้างไปทางได้กลิ่นอายของความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น กับโมเดลก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมมองแล้วผมรู้สึกว่ามันสปอร์ตมันรู้สึกมันดูน่าพุ่งๆดี เอาจริงๆมันก็คือมีการวิวัฒนาการตาม gen เนาะต่อมานะครับในเรื่องของ fairing ด้านข้างเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นมุมแมลงนะความเป็นมุมแมลงที่เป็นคอนเซปต์มาจาก gen ก่อนหน้านี้นะครับก็ยังคงมีมิติที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมายขนาดนั้นนะไฟท้ายก็ยังคงเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ยังถือว่ายังคงคอนเซปต์เดิมนะครับความเป็นสปอร์ตสกูตเตอร์นะฮะแต่ยังคงมีความแฝงกลิ่นอายความพรีเมียมนะครับความเป็น Daytime Running Light ความหรูหราความมนจากด้านหน้านะครับทำให้ดูสวยงามลงตัวนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่จะทำให้ดูเป็นพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นคือตัวจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว ที่ถูกติดตั้งใส่ลงมาเหมือนตัวโฉมก่อนหน้านี้แหละ แต่ตัวนี้มีขนาด เจ็ด นิ้ว เป็น ที เอฟ ที จอสีเลยนะครับ บอกฟังก์ชันสถานะต่างๆ รวมไปถึงแอปพลิเคชัน การต่อการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน My Life แล้วก็รวมไปถึงตัว Navigator นะครับ ระบบนำทางได้มาจาก Garmin เอาง่ายๆว่าจอเนี่ยบอกเลยว่ากินขาดนะในพิกัดนี้ต้องยอมเขาเลย และยังมีฟังก์ชันอย่างอื่นอีกเช่น Cruise Control นะครับ การล็อกความเร็วในการเดินทาง Heat Grip อุ่นมือ Heat Seat อุ่นเบาะที่อยู่ในตัว TechMax รวมไปถึงฟังก์ชันของการปรับชิลไฟฟ้า อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่ยังคงมีอยู่ใน gen ก่อนหน้านี้ และ gen นี้ก็ยังคงมีอยู่ด้วย อีกหนึ่งอย่างที่ต้องพูดถึงเลยนั่นคือตัวเครื่องยนต์ที่มีการปรับเครื่องยนต์มาแบบเล็กๆ น้อยๆ เครื่องยนต์ยังคงเป็นพื้นฐานเดิม สอง สูบ ห้าร้อยหกสิบสอง ซีซี แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์ไม่ใช่ cross plane แบบตัว เอ็ม ที ตัว R Series ไม่ใช่อย่างสิ้นเชิงนะ ผมต้องขอพูดให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่เครื่องยนต์ cross plane แต่เป็นเครื่องยนต์สอง สูบเรียงขนาด ห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ซีซี แต่มีการปรับในเรื่องของ balancer ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีความเสถียรความ smooth มากยิ่งขึ้นขณะเครื่องยนต์ทำงานทั้งในรอบย่านความเร็วต่ำๆแล้วก็ไปถึงความเร็วสูงๆนะครับทำให้เครื่องยนต์ลดการสั่นมี balance ที่ดีมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเลยนะครับระบบส่งกำลังตัวนี้ถูกปรับใหม่มีการพัฒนาใหม่ในเรื่องของฝั่งคลัตช์แรงเหวี่ยงคลัตช์แรงเหวี่ยงมีการปรับจูนมาใหม่ให้มีความ smooth ความเนียนมากยิ่งขึ้นทำให้ character ของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยให้ feeling ของความสปอร์ตอยู่แล้วได้จุดของการพัฒนาตัวคลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ยมาใหม่ด้วยทำให้ตั้งแต่ออกตัวไปจนถึงรอบสูงๆเนี่ยขับได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้โรงงานเขาเคลมมาแบบนี้นะผมต้องบอกก่อนนะฮะแต่จริงๆแล้วตัว gen ก่อนหน้านี้ที่ผมได้มีโอกาสทดสอบเนี่ยจริงๆมันก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วด้วยเอาเรียกว่าไม่ได้ค่อนข้างดีกว่าผมรู้สึกดีเลยนะครับด้วยความที่เป็นเป็น sport scooter ขี่ถนนดำเนี่ยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับเรามาพูดถึงระบบช่วงล่างกันหน่อยดีกว่ายังคงเป็นช่วงล่างเดิมเหมือน gen ก่อนหน้านี้ด้านหน้าเป็นโช้คหน้าแบบ upside down นะครับมี double disc brake นะครับตัวปั๊มคาลิเปอร์เป็นปั๊มดาวคาลิเปอร์เบรกตัวจานเบรกมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองร้อยหกสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับในส่วนของจานเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับขนาด สองร้อยแปดสิบสองมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ยังมีตัว parking brake หรือมีเบรกมือเนี่ยมาให้ด้วยนะครับกลไกก็อยู่ตรงหน้าคอนโซลด้านหน้าตัวแฮนด์ด้านบนระบบเบรกระบบช่วงล่างโช้คหลังเป็นโช้คหลังแบบเดี่ยวนะครับวางนอนอยู่กลางลำตัวรถตรงนี้ผมบอกได้เลยว่า feeling การขับขี่จากตัว gen ก่อนหน้านี้มาอยู่ gen นี้ผมรู้สึกว่ามันเป็น feeling ที่เอาตรงว่าดีเลยดีเลยสำหรับ sport scooter ใช้แบบทางดำอ่าอีกหนึ่งอย่างตัวล้อนะครับเป็นล้อแบบ spin forged ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Yamaha นะครับไม่ใช่ล้อ forged นะเป็นล้อ spin forged มีกรรมวิธีการผลิตเนี่ยนะครับที่ทำให้ตัวล้อเนี่ยมีความเบามากยิ่งขึ้นทำให้แรงเหวี่ยงลดภาระแรงเหวี่ยงจากตัวล้อเนี่ยทำให้ feeling การขี่เนี่ยดีขึ้น handling ดีขึ้นมีการทำงานควบคู่ความสัมพันธ์ระหว่างโช้คล้อตัวยางด้วยนะครับที่ให้ Battlax มาทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าพร้อมเลยนะสำหรับการใช้งานจะขอพูดสรุปเลยนะครับว่า New Yamaha Tmax Tech Max สองพันยี่สิบห้า เป็น sport scooter ที่เป็น sport scooter แท้ๆมาจากโรงงานเลยในเรื่องของชิลไฟฟ้าหน้าใหม่ไฟใหม่มี Daytime Running Light หน้าจอ ที เอฟ ที เครื่องยนต์สองสูบ ห้าร้อยหกสิบสอง ซีซี มีการปรับในเรื่องของคลัตช์แรงเหวี่ยงมาใหม่ด้วยจูนใหม่เนียนขึ้น smooth มากยิ่งขึ้นช่วงล่างออกแบบมาแบบ sport scooter เลยต้องบอกก่อนเลยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสลองเห็นทั้งรูปลักษณ์ทั้งดีไซน์ลองคร่อมลองขับก่อนจะทำให้รู้ว่าคุณชอบมันมากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับตัวผมเลยบอกว่าถ้าตัวนี้มาขายที่ประเทศไทยเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวและลองดูกันนะฮะว่าประเทศไทย Yamaha Rider Club จะเปิดราคา New Yamaha Tmax Tech Max ราคาเท่าไหร่ติดตามเราไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าถ้ารู้ราคาเมื่อไหร่เราจะได้รีบมาบอกทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ